ผมเคยไปฟังอีลอน มัสก์พูดมานะครับว่าการที่เราอยากจะให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าอยากเรียนรู้นะครับ เราต้องทำการเรียนรู้เนี่ยให้สนุกนะครับ จริงๆไม่เฉพาะเด็กนะครับ แต่ว่าทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอยากเรียนรู้นะครับ เราจะต้องทำให้มันสนุกนะครับ อีลอน มัสก์บอกว่าเราเนี่ยไม่เคยบอกลูกๆเลยใช่ไหมว่า เอ้ย ไปเล่นเกมเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ว่าเด็กๆเขาจะรู้ทันทีว่าไปเล่นเกมอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่ามันสนุก เหมือนกันกับการเรียนรู้ครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่สนุกเนี่ยนะครับ บางคนก็ไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมมี Website เว็บหนึ่งนะครับ อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปใช้งานดูนะครับ Website เว็บนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ ผ่านการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมรับประกันเลยว่าทุกคนเนี่ยจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Website codecombat.com นะครับ แล้วทุกคนจะเจอกับหน้าตา Website ตามนี้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับเขาจะเขียนข้อความตัวใหญ่ๆบอกเราเลยว่า learn to code through the power of play นะครับก็คือเรียนเขียนโค้ดผ่านพลังของการเล่นนั่นเองนะครับเขาเนี่ยจะมี ตัวอย่างนะครับให้ดูว่าในการที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ดีมากเลยสำหรับใครที่อยากจะ ฝึกนะครับเด็กๆนะหรือว่าลูกๆนะครับให้ลองเริ่มต้นเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยผมว่าเป็น Website ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนเด็กหลายคนเนี่ย ไม่ค่อยสนใจหรอกนะครับ ยิ่งเจอภาษาหรือเจออะไรที่เป็นโค้ดเนี่ยคือมันเกินที่เด็กอยากจะเรียนรู้นะครับ ดังนั้นเราก็มาทำให้มันเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนี่นะครับก็ในการที่เราจะใช้ตัว Codecombat เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ เราเนี่ยจะได้รับบทบาทนะครับเป็นเหมือนกับ พูดง่ายๆว่าเป็นคนควบคุมนะครับเราก็จะมีตัวละครนะครับของเราแล้วก็เราเนี่ยจะสั่งให้ตัวละครของเรานะครับเคลื่อนไปด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ ก็นี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับรายละเอียดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนใช้งานนะครับเยอะมากนะครับเนี่ยคือเป็นอะไรที่ผมอยากแนะนำนะครับให้ทุกคนลองมาใช้งานดูนะครับสำหรับใครที่เป็นพ่อแม่หรือว่าคุณครูนะครับ อยากจะสอนเด็กๆนะครับให้เรียนรู้การเขียนโค้ดเนี่ยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนมาเลือกนะครับ มันจะมี 3 ปุ่มใช่ไหมครับ ตัวแรกเนี่ยเป็น educator ตัวที่ 2 เป็น parent ก็คือครอบครัวนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นนักเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นนักเรียนแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกด play now เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการเล่นเลยนะ หรือว่าใครจะสมัครสมาชิกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะพา play now เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ พอทุกคนกดเข้ามาเนี่ย ทุกคนก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะให้เรานะครับผ่านเป็นแต่ละด่านไปเห็นไหมนะครับ ด่านแรกเนี่ยเราก็จะมาอ่านนะครับว่าเขามีเขียนนะครับอธิบายยังไงบ้างก็คือ ด่านแรกเขาจะให้เราเรียนรู้เรื่องของ syntax นะครับ เรื่องของ methods นะครับ เรื่องของ parameters เรื่องของ strings เรื่องของ loops แล้วก็เรื่องของตัวแปรนะครับ variables นั่นเองนะครับ โอเค ก็จะมีอยู่ 44 ด่านด้วยกันนะครับ ตามนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลย กด play ไปเลยปุ๊บนะครับ นี่ครับ ด่านแรกเนี่ยก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ Dungeons of Kithgard นะครับผม โอเคนะครับ ก็มาคลิกที่ตรงนี้เลยปุ๊บนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าด่านนี้นะครับให้เราเนี่ยไปหยิบ gem นะครับ แล้วก็ออกจาก dungeon นะครับ แต่ว่าอย่า run into anything else ก็คืออย่าไปวิ่งชนอันอื่น หรือว่าพวกปีศาจอะไรพวกเนี้ยนะครับ ในเลเวลนี้นะครับเราก็จะได้เรียนรู้นะครับเรื่องของพื้นฐานการเคลื่อนย้ายนะครับ movement hero ของเรานั่นเองนะครับ กด play ไปเลยนะครับ
For the win!
ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับเลือกฮีโร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ
Nothing to it.
แล้วก็ which programming language do you want to use นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะครับ ก็จะมีภาษาตามนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น JavaScript แล้วกัน ใครที่สนใจเขียน Python ก็เลือกเป็น Python นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเลือกเป็น JavaScript นะครับ ตรงนี้ครับลืมบอกไปนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีรายละเอียดตัวฮีโร่ของเราเนี่ยให้ดูด้วยเห็นไหมนะครับ โอเค ก็จะมี damage มี health มี speed ตามนี้นะครับ อาวุธที่ใช้ก็คือจะเป็น swords นะฮะ short range no magic ก็โจมตีได้ไม่ไกลมากระยะใกล้นะครับ แล้วก็ไม่มีเวทมนต์นั่นเองนะครับ กด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีให้เราเลือกไอเทมแล้วก็ equip ใส่ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ equip ไปปึ๊บ โอเคครับ ก็สามารถที่จะกด play ได้เลยนะครับ รายละเอียดไอเทมก็ตามนี้เห็นไหมนะครับ allows your hero to move using simple up, right, down and left commands นะฮะ skills granted นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนย้ายบนล่างซ้ายขวาอะไรตามนี้นะครับ โอเค ผมก็จะกด play ไปเลยปึ๊บ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราก็จะมาที่ด่านแรกกันแล้วนะครับ โอเค ด่านแรกนะครับ เป้าหมายของเราก็คือระวังหนามนะครับ แล้วก็ไปเอา gem มานั่นเอง ก็ไปเอาอัญมณี gem ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มากด start level เลยปึ๊บ
Nothing to it. Grab the treasure.
ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีในส่วนของ ตัว
You can use these methods.
เขาจะแนะนำเรานะครับตรงนี้ เขาบอกว่าเราสามารถใช้
Type your code on the right.
method พวกนี้ได้นะครับ
Type a move down command on line 6.
เห็นไหมฮะเขาก็จะบอกว่าให้พิมพ์พวกเนี่ย method พวกนี้นะครับ ก็คือคำสั่งพวกเนี่ยให้ฮีโร่ของเราเนี่ยเคลื่อนย้ายหรือว่าเดินเดินหน้าเดินซ้ายเดินขวาอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นจอเกมของเรานะครับ ตามที่ทุกคนเห็นนะฮะ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของ Editor ของเรานะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็จะให้ฮีโร่ของผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเดินมาด้านขวาแล้ว ส่วนต่อไปก็คือผมจะต้องให้มันเดินลงข้างล่างใช่ไหมก็คือเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ครับ hero move down ตามนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกด run ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมนะครับฮีโร่ของเราก็จะเดินขวาแล้วก็ลงมา โอเคนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งให้มันเดินไปด้านขวาเพื่อที่จะไปเก็บ gem หรือว่าอัญมณีนั่นเองนะครับ ก็จะสั่ง hero นะครับ move right ตามนี้ครับ กด run ไป ปึ๊บปึ๊บโอเค เก็บ gem เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมนะครับ Avoid the spikes, collect the gem.
Ouvrez-vous.
Success นะครับ You accomplished your goals. Click the done button to finish the level นะครับ done ไป เรียบร้อย เย่ผ่านแล้วนะครับ level แรกได้ EXP นะครับ ได้ gem เฮ้ย ได้ของด้วยนะครับ โอเค เห็นไหมนะครับ continue ไปนะครับ เห็นไหมด่านแรกง่ายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาด่านที่ 2 กันเลยก็คือ Gems in the Deep นะครับ ตรงนี้ก็อ่านนิดนึงนะครับ Gems in the Deep นะครับ ก็คือ quickly collect the gems, you will need them นะครับ รีบเก็บอัญมณีนะครับ โอเค มา
Nothing to it.
ตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้เราได้ของมานะครับ เดี๋ยว equip เลย ตรงนี้คืออะไร This thick belt adds a little extra health นะครับ ก็คือไอตัวเข็มขัดตัวเนี้ยนะครับ ช่วยเพิ่มเลือดประมาณบวก 5 นะ โอเค มากด play ต่อครับ
Move right.
โอเคนะครับ ด่านนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสั่งให้ฮีโร่ของเรานะครับ เราดูก่อนนะว่าเราจะให้มันไปทางไหน ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนโค้ดทีเดียวได้เลยนะครับผม ก็ดูตามนี้เลย เราจะต้องสั่งให้ฮีโร่ของเราเนี่ยนะครับ ขวาลงนะครับ บนบนขวา โอเค ตามนี้นะฮะ ขวาลงบนบนขวานะครับ ตอนนี้เขามีคำสั่งmove ขวาแล้วใช่ไหมนะครับ โอเค ผมจะกด start level นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนทีเดียวนะ
Type a move down command on line 4.
ครับ ตรงนี้เขาบอกว่าใช้ move down command on line 4 นะครับ โอเค continue ไป โอเค ผมก็จะใส่คำสั่งเลยนะครับ hero move down พอขวาล่างเสร็จก็ขึ้นไปข้างบน 2 รอบใช่ไหมครับ hero move up โอเค พอผมเขียนแค่นี้เนี่ย เขาจะให้เราลอง run ดูก่อนนะครับ ก็กด run ดู
Move right.
เห็นไหม
Move down.
ขวามาลงนะครับ
Move up.
แล้วก็ขึ้นนะครับ โอเคนะ ซึ่งตรงเนี้ยมันยังไม่เสร็จสิ้นใช่ไหม เราก็ต้องสั่งให้ฮีโร่ของเราเนี่ย move up ไปอีกนะครับ พอ move up ไปแล้วก็ move มาขวานะครับ ก็ก๊อปคำสั่งมานี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่แนะนำนะ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนลองเขียนทีละตัวนะครับ จะได้แบบพิมพ์คล่องๆนะ ตรงนี้ผมก็ copy มานะครับ ไม่เป็นไร กด run ไป
Move right. Move down. Move up.
ปึ๊บปึ๊บ
Move up.
ปึ๊บ
Move right.
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย เห็นไหม success นะครับ กด done ไปเลย ผ่านแล้ว level 2 นะครับ ได้อะไรบ้าง XP gem XP gem ตามนี้นะครับ โอเค กด continue ไป มาด่าน 3 ครับ Shadow Guard นะครับ โอเค Shadow Guard นี่ก็คือ evade the charging orc to grab the gems and get to the other side safely. Watch out for the spikes นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้หลบเลี่ยงนะครับ orc นะครับ พวก orc นะครับ แล้วก็ไปหยิบ gem จากนั้นก็ให้ไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัยนะครับ ระวังหนามด้วยนะครับ โอเค กด play ไปนะครับ
Nothing to it.
ตรงนี้ไม่ได้ไอเทมอะไรใหม่นะ ก็ไม่เป็นไร กด play ไปนะครับ ด่านนี้จะมีแบบศัตรูนิดนึงนะครับทุกคน ผมจะ start level เลยนะครับ โอเค ตรงนี้เป้าหมายก็คืออย่าวิ่งไปชนหนามนะครับ เก็บ gem แล้วก็อย่าให้ orc เนี่ยมองเห็นเรานะครับ ไหนดูก่อน orc อยู่ไหนอ๋อ orc อยู่นี่นะฮะ ตรงเนี้ยอย่าเดินผ่านไปอย่างนี้นะ เราต้องเดินขึ้นไปนะครับ โอเค start level นะ โอเค move right ทีนี้ผมก็จะ hero dot move up ต่อไปก็คือจะเป็น hero dot move right แล้วก็ hero dot move down นะครับ จากนั้นก็ hero dot move right นะครับโอเค เขียนทีเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ลอง run ดูนะครับ กด run ไปเห็นไหมนะครับ
Move up.
ขวาบนนะครับ
Move right.
ขวา
Move down.
ล่าง แล้วก็ขวานะ ครับ
Move right.
เย่เสร็จเรียบร้อยครับก็กด done เลยปุ๊บ ด่านนี้จะได้ของอะไรไหมได้ new item มาครับ ตอนนี้เราได้ดาบแล้วทุกคนนะครับ simple sword โอเค มากด continue เดี๋ยวผมจะพามาฆ่า orc แล้วนะครับ ต่อไปคือด่านนี้ฮะ enemy mine โอเค มาดูกันนะครับ ตรงนี้เขาบอกให้เราระวังนะครับ เพราะว่าความอันตรายมันกำลังคืบคลานเข้ามาหาเรานะครับ โอเคตรงนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของ arguments แล้วก็syntax พื้นฐานเหมือนเดิมนะ โอเค กด play ไป
Of course.
ตรงนี้ผมจะต้อง equip นะครับ sword ของผมแล้วโอเค เดี๋ยว ฮะ ยังใส่ไม่ได้เหรอ อ้าว ตรงนี้ดาบยังใส่ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ เฮ้ย ผมจะสู้เขาได้ปะเนี่ย ไม่เป็นไร ลองกด play ก่อนแล้วกัน ใส่ไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไร กด play ไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ avoid the fire traps ตรงนี้ก็ให้ระวังกับดักไฟนะครับ แล้วก็เก็บ gem นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ตัว arguments นะครับ เพื่อที่จะบอกตัวฮีโร่ของเราเนี่ยว่าให้เดินนะครับ กี่ก้าวอะไรแบบนี้เห็นไหม อย่างเช่นตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์คำสั่งซ้ำๆแล้วแต่สามารถส่ง argument นะครับไปให้กับคำสั่งนี้ได้ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้ฮีโร่ของเราเนี่ยเดินไปขวา 3 ครั้งนะครับ ก็จะใช้ส่งเลข 3 ไปแบบนี้นะตรงนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เขาเดินมา 3 ก้าวแล้วใช่ปะนะครับ ผมจะให้ขึ้นไป 1 ขวา 1 นะครับ ลงมาน่าจะ 3 หรือ 4 ลงมา 4 นะ เออ น่าจะใช่นะครับ 4 แล้วก็ขวา 2 นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตรงนี้ผมจะสั่งให้ฮีโร่ของผมเนี่ย move up ขึ้นไปนะครับ 1 ครั้ง แล้วก็มาด้านขวานะครับ 1 ครั้งนะฮะ จากนั้นลงมา ลงมานี้น่าจะ 4 ครั้งนะ Move down ผิดผิดผิด move down นะครับ move down นี่ส่ง argument เข้าไปนะครับ ตรงนี้คือเราเนี่ยมีการส่ง arguments นะครับ 4 ครั้งแล้วก็มาด้านขวา 2 ครั้งนะครับ hero move right ใส่เลข 2 ไปนะครับ โอเค ก็กด run ดูนะครับ อ้าว ผมสั่งผิดเอ้ย ตกเลขแล้วเนี่ยนะครับ ดูดูนะ ฮีโร่ของเราจะโดนกับดัก <laughs> เฮ้ย ผมเขียนผิดเอ้ยผมคำนวณผิดเฉยเลยอ่ะอ๋อต้อง 3 นะ โอเค ขออภัยครับนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรลองกด run ใหม่นะครับ โอเคโอ้โหตกเลขอย่างหนักนะฮะโอเค รอบนี้ได้แล้ว เห็นไหม <laughs> อ๋อโดนไฟฮะ โอเค เห็นไหมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยตามนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเรามีการใช้ arguments นะครับ ได้เรียนรู้เรื่องนี้ กด done ไป ได้อะไรไหม ได้ XP กับ gem โอเค continue ไปนะครับ ต่อไปด่านอะไรเนี่ย true names นะครับ Learn an enemy's true name to defeat it อ๋อ อันนี้น่าจะต้องเรียนรู้ชื่อของศัตรู แล้วก็เอาชนะมันใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของ arguments แล้วก็ strings นะครับ โอเค มาดูกัน เฮ้ย เราใส่ดาบได้แล้วครับ โอเค มา equip กด play ไปครับ รู้อยู่แล้วเนาะว่าดาบนี้ก็เอาไว้ทิ่มแทงนะครับ เอาไว้ฆ่าศัตรู ตรงนี้เนี่ยเขาจะมี method ตัวใหม่มาให้เราด้วย ก็คือ attack นะครับ เราจะต้อง attack ศัตรูนะครับ ตามด้วยชื่อนะครับตรงนี้ โอเค attack Brag twice นะครับ collect gem attack Trek twice คือศัตรูของเราเนี่ยจะมีชื่อว่า Brag ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Trek นะครับ โอเคฮีโร่ของเราเนี่ยจะต้องมีชีวิตรอดด้วย อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้เขาสั่งให้มาด้านขวาใช่ไหมครับ แล้วก็ตีนะครับตัว Brag เนี่ยนะครับสองครั้งก็ตี Brag สองครั้งนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเก็บ gem แล้วก็ไปตีTrek สองครั้งนะ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง run ดู อันนี้เขาสั่งให้เราลอง run ดูก่อนนะครับ โอเค กด run ไป พอเราเดินมาตรงนี้Brag มาตี
And move right command on line 7.
ตีนะครับเรียบร้อยไป 1 โอเคนะครับ จากนั้นผมจะเดินมาด้านขวาแล้วก็สั่งให้ตีTrek นะครับ ผมก็จะสั่ง hero นะครับmove right แล้วก็ hero dot attack นะครับ enemy name ก็คือ Trek นะฮะ โอเคนะ อันนี้ผมตี 2 ครั้งเลยแล้วกันกลัวไม่ตายนะครับ กด run ไป
Move right.
อ่ะ มา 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 โอเค เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้วกด done ไปปุ๊บ ได้อะไรไหมรอบนี้ โอ้ ได้ EXP กับ gem เหมือนเดิมนะครับ มา โอเค มาด่านต่อไปครับ Cell Commentary นะครับ ลองมาดู Trapped in a prison cell with the famous wizard, say the password to get wizard's help นะครับ ตรงนี้ก็คือเราติดคุกใช่ไหมนะครับ แล้วก็ติดคุกอยู่กับพ่อมดชื่อดังนะครับ จากนั้นเราก็จะบอก password ให้กับพ่อมดเพื่อขอความช่วยเหลือประมาณนี้ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการอ่าน document นะฮะเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ กด play ไป ตามนี้ครับ กด play ไป Say the password, get the pile of gems นะครับ โอเคเห็นไหมเราติดคุกอยู่กับพ่อมดนะครับ What's the password นะครับ เราถามนะฮะ ตรงนี้มาอ่านนิดนึงนะครับ Comments are a way for a programmer to explain their code to another programmer ตรงนี้เขาบอกว่า comment เนี่ยนะครับ เป็นวิธีการที่เราจะใช้เพื่อทำการอธิบายโค้ดของเรานะครับ ให้กับโปรแกรมเมอร์อีกคนหนึ่งนะครับ ใน Codecombat เนี่ย comments นะฮะมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่ามันจะบอกว่าเราเขียนอะไรไปบ้าง แล้วก็เป็นการบอกในเรื่องของโครงสร้างโค้ดของเราเนี่ยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะฮะ ก็อย่างนี้นะครับ นี่คือคอมเมนต์นะฮะ มากด start level นะครับ
Nothing to it.
โอเคนะครับ comments contain helpful information นะครับ เขาก็บอกว่าคอมเมนต์เนี่ยจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ password นะครับ echo password ชื่อว่า echo <laughs> โอเค ผมก็จะเขียนนะครับคำสั่งว่า hero say นะครับ ตามด้วยecho นะครับ ใช่ปะอ่านอย่างนี้ป่ะไม่รู้ <laughs> นะครับกด run ไป
Obrevue.
เห็นไหมพ่อมด <laughs> พ่อมดนะครับ เรียบร้อยแล้ว พ่อมดใส่เวทมนต์พังประตูแล้ว จากนั้นเราก็จะต้องเดินขึ้นไปใช่ป่ะนะครับ hero dot move up นะครับ โอเค ลอง run ดูนะฮะปึ๊บ
Obrevue.
อ๋อ ต้อง run 2 รอบนะ เดี๋ยวผมจะส่ง argument ไปเป็น 2 นะฮะ
Obrevue.
โอเค เอาไปเก็บนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กด done ไปนะครับ โอเค ได้อะไรใหม่มา new item นะฮะ ได้ programmaticon นะครับ โอเค เหมือนเป็นหนังสืออะไรสักอย่างนะฮะ ต่อไปนะ อันนี้ผมจะเล่นเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ Kithgard Librarian นะครับ น่าจะเป็นห้องสมุดนะครับ Seek help from a friendly librarian นะครับ ก็ตรงนี้เขาให้เราเนี่ยขอความช่วยเหลือกับบรรณารักษ์ที่เป็นมิตรนะครับ เป็น friendly นะฮะ โอเค กด play ไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เลยนะครับ ตรงนี้เราจะได้อะไรเนี่ย while true loop using a while true loop lets you run code over and over again ตรงนี้เนี่ยเดาได้เลยว่าเราจะได้เรียนรู้เรื่องของ loop แล้วนะครับ โอเคนะครับ เขาก็บอกว่า while true loop เนี่ยจะทำให้โค้ดของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เรื่อยๆนะครับ over and over again ก็คือทำงานซ้ำๆนะครับ Put the code to repeat inside the curly braces นะครับ หรือว่า curly brackets นะฮะ with four spaces before each line นะครับ โอเค มากด play เลย นี่ครับ ตรงนี้เขาบอกว่า say the password นะครับ move to the X นะฮะ Most levels have hints that can help you when you're stuck นะครับ คือแต่ละ level เนี่ยเขาก็จะมีคำใบ้อยู่นะครับ ที่จะช่วยเราเวลาที่เราแบบติดตรงไหนนะฮะ Click the next to scroll through all the hints for level. For this level, click next to find the password for the library door นะครับ อ่ะ
Luraburka.
ตรงนี้ฮะ password คืออะไรนะครับ You need to say password to open the library door. The password is in the hints. Click the blue hints button above the code window. If you ever get stuck, click hints นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่า password เนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้ปุ่ม hints ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกได้นะครับ โอเค ก็กด next ไปนะครับ The password for the library door is Hodge นะครับ เรารู้แล้วนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เราได้เรียนรู้มาหมดแล้วนะครับ ผมต้องทำไง ตรงนี้ก็คือผมจะต้องสั่งให้ฮีโร่ของผมเนี่ยพูดว่า Hodge นะครับ เพื่อที่จะออกจากประตูนี้ใช่ไหม กด run ไปมาด้านขวานะครับ
Luraburka.
โอเค เห็นไหมนะครับ แล้วก็ต้องสั่งให้ move ขวาอีกรอบหนึ่งนะ โอเค เอาใหม่
Luraburka.
yes นะครับ ออกได้แล้ว กด done ไปนะครับ ตรงนี้ได้ฮีโร่ใหม่ด้วยนะ Librarian แล้วก็ Enchanted Stick นะครับ โอเค ได้เหมือนกับเป็นไม้คทามาหรือเปล่า โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Codecombat นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้การเขียนโปรแกรมผ่านการเล่นเกมนะครับ ก็คิดว่าเราเนี่ยสามารถเอาเว็บไซต์นี้ครับ ไปให้เด็กๆนะครับ สามารถที่จะเล่นได้นะครับ ทุกคนก็ใครที่มีน้องๆนะครับ แล้วอยากจะสอนเขาในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยคือแน่นอนว่าเด็กเนี่ยเห็นอะไรที่มันดูยากๆเขาก็จะไม่สนใจแล้วนะครับ ยังไงก็ลองนำเว็บไซต์ตัวเนี้ยไปให้เขาลองเล่นดูนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะทำให้หลายๆคนนะครับน้องๆนะครับ สนใจการเขียนโปรแกรมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค หากชอบวิดีโอนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ